มาคมอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ ผมรู้สึกชื่นชมนะครับคณะกรรมการทุกท่านเลย ถามว่า 3 ปีเราได้อะไรบ้าง อสมนะครับ แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ประชาชนและดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี อฟมนะครับ ชี้เป้าเฝ้าระวังผู้สูงอายุ ก็เรียนด้วยความเคารพเลยไม่ต้องรองบประมาณใดๆทั้งสิ้นที่เราทำนะครับ600 บาทนะครับ อยู่ด้วยคุณค่านะครับ เท่านั้นแต่ถามว่าเรารอไหมงบประมาณเราไม่ได้รอนะครับ เราไม่ได้รอกระทรวง เราไม่ได้รองบประมาณ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ อสม10 คนรับผิดชอบ10 หลังคาเรือน ท้องก่อนวัยอันควร อสมรู้ ติดยาเสพติด อสมรู้ พี่น้องปลูกผักสวนครัว อสมรู้ อพมรู้ และถามว่า ทำไหมเราทำแต่ผมเรียนด้วยความเคารพว่า 3 ข้อนี้สำคัญทั้ง 3 ข้อเลยนะครับ ผมสังเกตดูบุรีรัมย์ถ้าของฟรีชอบมากเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างลูกชิ้นฟรีอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าสารเสพติดอย่างไร โรงทานฟรีที่วัดนะครับแห่ไปอย่างนี้ ไม่ทราบว่าเขาให้ทานอะไร ก็เลยในฐานะอยู่ในชุมชนเนาะ